ปล่อยให้เสียตังค์กับตัวหกมีล้านก็ต้องวิ่งล้านร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่พอ
โอ้เมื่อวานนี้บ่หอดล้านซ้ำมื้อนี้เพิ่นเอาล้านแล้วบาด
แล้วมื้อนี้อั่น
เอาฝันดีเด้มื้อนี้ฝันฝันมาประกอบ
อามื้อนี้พ่อเที่ยงมาเด้ ก็เลยให้ล้านเด้
แม่นว่าตายุทธมื้อนี้มีฝันประกอบกับล้านเปอร์เซ็นต์ได้แม่นบ่
เดี๋ยวนี้ปล่อยสามตัวยันเต็มคือเขาเบิ่งลักษณะแท้บ้านยังรอจังหวะอยู่นี่เดี๋ยวกูปล่อยเปรตก่อนว่ะพอนัดมาแล้วเลยบอกเดี๋ยวจะจะนะ
งวดนี้ก็
กันทาก็บอกว่าหรอกเพราะว่าไปปลูก
เสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนทั้ง
ต้นยางอยู่
อ๋อ
หลายก็นานาเอางวดนี้
นี่ครับ
ตายุทธไปปลูกต้นยางพาราให้ทั้งหน่วยงานราชการอยู่ครับเพิ่นขอมาเนาะ
นาเอาเลย
พ่อสวัสดีครับ
ให้ชาวบ้านไปไปปลูกต้นยางครับผม ตอนนี้ตายุทธก็มาเรียบร้อยแล้วครับหรือว่าคุณตาถนอมก็มาคือกันครับ
ย่างอย่างเงี้ยปลูกให้เขาเจ้าวุ้น
มาพร้อมเลขาเลย
ก่อนสามตัวบนลุกเลย
แต่ว่าบ่ได้นัดกันได้ครับท่านผู้ชมบ่ได้นัดกันเนาะ
เออจังความเชื่อเรานี่
ครับ ผมก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกราบสวัสดี ครับผมมื้อนี้พระเที่ยงกามาที่บ้านหนองไผ่อีกครั้งหนึ่งครับ มาติดตามตัวเลข
ปล่อยปล่อยเอาปล่อยวุ่นกับว่า
ของตายุทธเป็นสูตรหวยคำนวณ
เลขเขาเจ้า
อยังงวดที่ผ่านมานี่ คุณตายุทธกาให้มาแปดหนึ่งสี่
ยางปลูกต้นย่างตัวยังอยู่ดอนหอเขาเจ้าปลูกแกนน่ะนะ
วันนี้เลขาเพิ่นก็คือคุณตาถนอมหรอกครับที่นั่งข้างกันนี่เพิ่นมาจับคู่ให้เป็น
ตา
หนึ่งแปดหนึ่งสี่
ตาเฮาน่ะ
โดยที่คุณตาถนอมบอกว่ามากหลายหนึ่งแปด
โอ้ครับ
ก็ปรากฏว่าเขาหนึ่งแปดตรงๆครับ
ก็บ่ได้เพื่องหรอกเพราะว่าเสื้อต้นย่างที่นี่ก็
มื้อนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขสูตรหวยคำนวณจากคุณตายุทธราคาถ้ารอเบิ่งอีก
เก้าสิบเก้าปี ปลูกให้ลูกหลาน
คุณตาถนอมเพิ่นจะจับคู่ให้คือเก่าครับ
ต่อไปนะ
เดี๋ยวเราต้องไปถาฟังจากปากของตายุทธเลยเพิ่นเพิ่งมาถึงครับเดี๋ยวนี้เพิ่งพากันมาถึงก็เลยกำลังโสเลกันอยู่กะ
อยากเป้าให้จังหวัดต้นยาง
เหลือให้เวลาตายุทธกับตาถนอมหน่อยหนึงเนาะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจังค่อยเบิ่งสูตรไว้คำนวณไปพร้อมๆกันเลยครับ
นะ ต้นย่าง ย่างอยู่ดอนผู้ตาน้ำนะใต้วัดเขาเบิกออกบ่มีต้นไม้เลยปลูกไม้นะเสื้อต้นไม้ทุ่มปลูกตายเบิดนะเบิ่งแล้วนะ
ยายบัว
ไปทำกิจกรรมส่วนร่วมเพื่อหมู่บ้าน
เออ เออไปเฮ็ด
ปลูกต้นย่างไว้ให้ลูกให้หล้านเบิ่งสิเนาะครับเนาะ
เท่านั้นแหละ
โอ้เป็นเป็นของข้าราชการในบ่ตายุทธ
ของไทยบ้าน
ของข้าวานมัน
ไทยบ้านพระวันหนอง มันทีทีทีปูตาลนะ
โอ้ของไทยบ้าน
ครับครับ
แต่ว่าไทยบ้านอนุรักษ์ไว้ก็เลยให้พากันไปปลูก
เราระวังมันเป็นดอนเนี่ยมันสามดอน
โอ้ ดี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 เนาะ
มันที่สาธารณะนะเขาอยากปลูกไม่ก็แล้วแต่จะปลูกไปตัดเอาก็ได้
โอ้ดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะดีเนาะ
น้ำใจของชาวบ้าน
เป็นจุ่มรวมก็ได้ไปปลูกต้นย่างต้นย่างก็ทุบปลูกบ่ได้เบิ่งออก
อืม
ส่วนต้นย่างที่ในอีกเก้าสิบเก้าปี
ก้อนต้นย่าง ก้อนต้นย่างที่ก่อน
โอ้แม่นแม่นแม่นความตา
อาศัยมาให้ลูกหลาน
แม่นของความตาจะหยุดอีหลีครับท่านผู้
เอาไว้ให้ลูกหลาน
คนเท่านั้นแหละ
ชม
คนที่เขาปลูกมาแล้ว
คนปลูกว่าได้เบิ่งดอกเพราะว่าต้นยางนี่มันอายุหลายครับผม
อะไรนะ
คุณตาเพิ่นก็จิตใจดี
เออ
ไปปลูกต้นย่างแตะเศร้า
มาแล้ว
เอามานั่งมานั่งมันฮ้อน
ผู้อัน ผู้มหาชัยก็เขาเจ้าถือเขาเจ้ามาอะไรเห็นบ่นั่นชอดแล้ว
อ๋อ
แหมมหาชัยมาแล้ว
มาแล้วผัวเมียนั่นรถจอดอยู่หัน
มามันมันดองก็เจ้านะดอง
มาแล้ว พอปล่อยคักเถอะเนาะ
คันตามรักข่อยบ่อยากให้เอาต้นใหญ่ออกพุ่นเนี่ยต้นไม้มันเกิดด้วยโดนเนาะเอาออกเบิ
สภาพแวดล้อมของโลกเฮาก็สิได้มีเอ่อ
แม่น
ดเนาะ
อากาศบริสุทธิ์
แม่นนั่นแหล้ว
เออ
โหเพิ่นเอาต้นไม้ใหญ่ออกซั่นบ่
ต้นไม้ต้นไม้มีหง
แปลนเบิดพุ่นเนี่ย
อ๋
มีหงมีเงาเนาะ
อ
ดอนใต้วัดนั่น
พ่อเนาะ
เอาต้นไม้ใหญ่ออกบัดนี้ปลูกต้นน้อยแทน
วัดบ่พ่อ
ปลูกนี่แจกงามแล้วซุ่มปลูกบ่ได้เห็นหรอก
ที่ ปูขางวัดนั่น
แม่นอยู่
แม่นแหล้ว
น่ะมันเป็นที่ปูที่วัดนั่นน่ะอยู่หัน
จะเอาของฝากของสอนฝาก
ที่สาธารณะ
ค่ะ
มันจอดกัน
นั่นล่ะ
พอถนอม
น่ะนะ
ค่ะ
เออ
คุณตาหยุดนะครับ
โอ้เขาเจ้าว่าอยากหยังสั่งกินเลยแม่นบ่
ไปกับอบตอบตมาส่วนมื้อเช้านี่ไปไปไปปลูกต้นไม้ถอเฮาก็เลยไปสามสี่คน
ค่ะ
อ
ค่ะ
ทุ่มืผู้ใหญ่
ม
อบตถือเลขนำบ่เนี่ย
บ้านเขาเจ้าก็บ่ อบตก็ถือ
เถือกตัวจะมาทำซื้อซีนอยู่นั่น
มันก็งบพวกผมเนาะ
โอ้ไปซื้อซีนมาก่อยแล้ว
เออเขาไปแล้วเดี๋ยวนี้เขาเสียวรถไปแล้ว
ซื้อซีนมาก้อยไว้ อาจารย์ก็หิวพ่ออาจารย์ก็เตี้ยมาเฮือนก็จำเจียวอยู่หั่นบ่ได้เกี่ยวเด้อสิไม่
อืม เขาไปแล้วเขาไปหาแนวมาให้กินแล้ว
รอดถามมาไหวเด้อว่า
ค่ะ
กินอิ่มก็พ่อแล้วก็ได้บอกตอนนั้นน่ะ
อืม ค่ะ
เป็นยังไงก่อนที่ได้ยินข่าวแววๆว่าจะให้แบบเจ็ดๆสุดๆแม่นบ่งวดต่อไปนี่
ว่าเด็ดเด็ดๆเลย งวดต่อไปนี่ให้ก้อนหมูให้ก้อนหมูไปเลย
ครับ
ปล่อยก้อนหมูไปเลย
มันใจคักเนาะคุณพ่อเนาะ
มันใจครับ
ไปให้คุณพ่อนั่งสักก่อน
ไปนั่งซะก่อนขึ้นนั่ง
พี่มานั่งพี่
เออไปนั่งสวนจังโมแดด
เทิงสิ เออ
พอก็เฮ็ดได้มื้อเจ้านั่งล่ะ มีแนวอิงอย่างอยู่
ดีได้พ่อเนาะ
ดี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 ยังว่าดีดียังว่า
ไปมาเรื่องเทื่อกับมาแวะนอนนี่ละ
เทิงก่อน
ก็ถูกต้องก็แต่ว่าเฮ็ด
เออ
นี่
เฮ็ดไปมามันมีหม่องนั่งหลายได้อแม่ว่าแล้วเอ้า
ได้ห่มบรรยากาศเย็นดีพร้อมบัดนี้กะ
เห็นแต่พูดพูดขี่ถีบถีบจักรยานมาแล้วพูดมาแล้วมาแล้วเท่านั้นก็เมีย
อืม
มาแล้วมาแล้ว
ก็ก็เจ้าว่าบ่
เออ อืมเอาพันโว้ยเอาแนวจังสี่มาให้โว้ยบ่เอาเด้อท่านหรอก
นี่ท่านผู้ชมหัวหน้ากับเลขาเพิ่นนั่งคู่กันเด้อมื้อนี้
อืม เออ อืม
เพิ่นจะจัดตัวเลขโชคลาภให้ในงวดต่อไปเนาะครับเนาะ
อืมถ้าปล่อยแล้วก็
ปล่อยตัวบัดนี้
ไปซื้อลอตเตอรี่เลย
ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่เลย ก่อนเลย ถ้าปล่อย
อ่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
เออเออสวัสดีครับ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 
สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะนัดลูกนัดหลานมานี่
อืม
เจตังมาแล้วได้ตามนัดอยู่ได้เนี่ย
เอาเออ
ถูกต้อง
มาตาม
ตามสัญญาล่ะตัวผิดสัญญา
ตามสัญญาก็ปล่อยตัว
ค่ะ
คุณตาหยุดแหงตรงเวลาอยู่
เออ เออให้ตรง
ตรงตรง
สิบโมงเด้อ
เวลาเลย
ผ่านมาตรงตรงหมด
ครับ
อืม
เป็นจังไดหมู่บ้านนี่เข้าไปในบ้าน
คุณพ่อถนอม
แต่ตุ้มตุ้มๆบ่
เอ้ยตั้งแค่เดียวนี่เลย
ครับ
นอนปุ๊บบ่
งานปั๊บเดียวนี่
สารีกับอาจารย์ยุทธกันออมเดี๋ยวปั๊บอยู่แล้ว
อืม อืม
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวที่ปล่อยมือนี่เดี๋ยวก็เจ้าจะมากเลยบอก
อืม
ค่ะ
ก็นัดเขาเจ้าอยู่ดิ
ค่ะ
สัญญาเป็นสัญญาว่าปล่อยปล่อยก็เลยบอก
อืม
กันนะก็บอกพระเจ้า
ค่ะค่ะโอ้ย ขอบคุณหลาย ๆ เด้อคุณตาหยุดขอมานั่งขาเจ้าโดนแล้วได้นี่
อันนี้มันก็มีธุระกับโอกที่สาธารณากรปลูกต้นไม้ต้นหยังก่อนก็เกิดขากับแม่นก็จังบ่ฟ้าวมาให้ตัวคุณจะเงื่อนบ่
โอ้ ค่ะ ค่ะ เราเดียวคนซื่อๆดอกว่าค่ะท่านผู้ชมก็บ่โดนกระดอดอก
เออ อืม
บ่เกินสามชั่วโมงหรอนั่ง เจตังเฮาถ้าจะถามจากตาหยุดก่อนเนอกจังไฟไม่คุณให้คุณตา
เออถาม ถาม
อ่ะ
ถนอม
อ่ะมาวิเคราะห์
แบ่งให้เนอวิเคราะห์ให้เนอ
เดี๋ยวถามก่อน
ถามถาม
ถูกต้องถามมาอืม
เอาถามถาม
อืม
ถามจานยุดก่อน
พ่อบุญธรรมถามพ่ออันแต่หยุดดู
อืม
เอาคุณตาปล่อยตัวไหนครับนี่
นี่ปล่อยได้บ่
ครับ
เอาเลขวิ่งก่อนเลขวิ่ง
เอาหกนี่
หกเลขวิ่งหกแม่นบ่
วิ่งหกก็งวดก่อนไม่วิ่งหนึ่ง
อืม
มีแสนก็ซื้อเป็นแสนมันสารตัวมันจะมันไม่ออกกลางล่าง
ค่ะ
เอาก็ตายุดก็ว่าข้างล่างนี่ได้งวดก่อนว่าหนึ่งมาหลักสิบ
เออก็หลักสิบอยู่
ก็จะว่านั่นแหล้วก็ตายุดก็ว่าถือว่านั่นจะว่ามาล่างมาหลักสิบหลักสิบก็ถือความ
เออ งวดนี้วิ่งหกโลด
วิ่งหกแน่นอนว่าตายุดแม่นบ่งวดนี้
ถูกต้องหลักสิบอีกซ้ำ
โอ้หลักสิบคือเก่าครับ วิ่งหกหลักสิบ
หลักสิบนะครับ
วิ่งหกหลัก
งวดบูมือละ
อืม
ครับครับ
มันมาตรงแล้ว
วิ่งหกหลักสิบค่ะท่านผู้ชม
เออ
พอพอเที่ยงบ่ได้เดินทางมาเมื่อวานพอเที่ยงได้ถาม
นี่
คุณตาหยุดเบิ่งว่าเลขวิ่งคุณตาให้ตัวใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่ ว่านหายไปแล้วหายเจตังไปแล้วก็พอมันทำไป
เออถูกต้อง
อันอันว่าสูตรนี้คือตาหยุดเฮ็ดไว้เรียบร้อยแม่นบ่ครับ
ตัวเดียว
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วออกวันที่มันบอกออกวันที่นาเบิ่งแล้ว
งวดนี้บ่ แม่นบ่
ครับครับ
ออกวันที่
น่าจะแม่นอยู่ครับเพราะว่า
แม่นบ่
ออกวันที่เบิ่งแล้ว
คุณตาเพิ่นก็เช็คอะเป็นมาอาทิตย์เก่านะครับ
อืม
เช็คเรียบร้อยแล้วแม่นบ่คะ
เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าคุณตาเพิ่นต้องเบิ่งวันนํครับท่านผู้ชมต้องเฮ็ดให้ตรงกันคันออกวันอาทิตย์ก็ต้องเฮ็ดใส่ตัวเลขวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม
คันบ่ออกคันบ่ตรงวันมันมัน
มันมัน
มันมันก็
เลข
มัน
เพี้ยน
มันบ่ตรงเด้
มันมันไม่ถูก
อ
มันก็สิเปลี่ยน
ถูกืต้องถูกต้อง
ม คำว่าสูตรนี่ต้องคันเลขของวันอาทิตย์ก็ต้องเฮ็ดเป็นสูตรของวันอาทิตย์เลยแม่นบ่ครับคุณตา
ถูกต้อง วันจันทร์ก็เฮ็ดวันจันทร์
อ๋อบ่แม่นวันจันทร์ไปเฮ็ดวันอาทิตย์แล้วไปคนละอย่างเลยแม่นบ่
มวยลงไปซื้อลงไปก็บ่ถูก
ค่ะ
เอาได้ยินชัดเจนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตายุทธเพิ่นก็มีแนวทางของเพิ่นอยู่แล้วครับคันเป็นหวยคือหวยสลากกินแบ่งนี่จะออกวันอาทิตย์ก็ต้องเฮ็ดเป็นของวันอาทิตย์
มันตรงวันเออ
ถ้าจะออกวันจันทร์ก็เฮ็ดเป็นของวันจันทร์ครับผมจะเฮ็ดคนละมือบ่ได้ครับผมฉะนั้นแล้วเราก็ลองไปฟังกับคุณตาอยู่เลยครับว่าที่เฮ็ดไว้แล้วนั่นได้ตัวใดที่ว่าสามตัวงวดนี้ของงวดวันที่
เออตามมา
16 เนาะ16พฤษภาเนาะ
ขออนุญาตถามตายุดก่อน
ครับ
ตายุดดิมีเลขาประจำตัวบ่ค่ะ
ครับก็นี่แหละครับเรียกกัน
เอาบอกให้ท่านผู้ชมฟังเขาจะสงสัยแหม่
เออก็เรียกขาหนอมนี่ละกันตามรับผมปล่อยกันเรียกขาหนอมนี่เป็นผู้บอกแค่บ้านนะ
ค่ะ โอ้แสดงว่าเลขแต่ละครั้งที่เจ้าเฮ็ดมานี่
กันเรียกขาหนอมไป
เจ้าบ่ได้ปล่อยเอง
ก็ไปกับเจ้าถามกับปอยอยู่แต่ว่าคนนี้ไปก่อนก็ไปเตาไปคน
อันนี้เป็นหอกระจายข่าวเป็นเลขาส่วนตัว
ถูกต้องถูกต้องสมองกระจายข่าวคนนี้
เราก็จับคู่ให้พร้อม
เออจับกูเลยแต่ที่จับเอา
จับคู่ให้พร้อมท่านผู้ชม
ให้พ่อหนอมพ่อหนอมจัดให้
เพื่อพอนอนเนี่ยจับคู่ให้พร้อมครับ
เออจับให้เลขา
เลขาจัดให้
ผม
เออ
อืม
สำหรับตัวเด็ด
เออ
อ่าอาจารย์ยุทธไหมาอันบันนี้อันถามท่านเลขาค่ะ คุณพ่อถนอมนะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าตายุทธว่าให้เป็นเลขาส่วนตัวเพิ่นเพิ่นว่า
เออ
ปล่อยย่ามใดก็คือเลขาต้องหูก่อนหูมันบ่เนี่ย
ถูกต้อง
ถูกต้อง
โอ้ค่ะ
บ่บ่แม่นแตัวาฮู้ก่อนหมู่นะเจตังคล้ายๆว่าเลขานี่ต้องค่อยจับคู่ให้พร้อม
อืม ค่ะ โอ้
ค่อยจับคู่ให้พร้อมอยังงวดก่อนนี่
ต้องวิเคราะห์ตัวเลขก่อนค่อยไปไป
แม่นต้องวิเคราะห์ให้พร้อมว่าตัวใดน่าจะลงทุนจังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
เนี่ย
แต่ว่ามันความสิ้นเปลืองก็จะไหนลง
ค่ะ
ก็งวดก่อนนี่เห็นว่าคุณพ่อถนอมกับวิเคราะห์ให้เห็นว่าได้เป็น18กับ
โอ้ชัดเจนเนาะ
14ครับชัดเจน
เป็นความชัดเจน อันนี้คือได้ตัวเด็ดตัวดังมาแบบนี้ท่านเลขาก็ลองมาคิดคำนวณมาวิเคราะห์เพื่อเฮาสิได้ตัวเลขอ่าดีๆแล้วก็คันไผอันเสี่ยงโชคลาภก็ได้ลงทุนหน่อยเนาะ
แมน
สำหรับผู้ใดอยากลงทุนนะคะ เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
เป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง
อ่าถามถามคุณพ่อดูบาทนี่โอ้ยเพิ่นให้ตัวใดเนาะบาดนี้เพิ่นได้บอกให้ฟังเลยเนาะ
ยังยังยัง
ยัง
เออ
แต่ว่าถ้าฟังอยู่ได้เลยนี่พอเที่ยงถ้าฟังอยู่
แค่แค่หกเท่านั้นหลักสิบมาที่เชียงไฮ้ปล่อย
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ปล่อยเปียด
ค่ะคุณพ่อ
ครับ
เอา
มื้อนี้สิมา
เออ
ลูกหลานก็สิมาเอาสามตัวจากคุณตายศเต็มๆเด้อมื้อนี้
เดี๋ยวที่บอกมีประกาศจดไว้หามันลืม
ครับ
นี่
เอา
ห้ามคือบอกค่ะ
ปากกามาจดเลย
ลืมเอาปากกา
ไปเอามา
อืม
อืม
ถ้าซื้อไปถาเนี่ยก็สั่งจะไป
เออ
เอาปาก
ปากกา
ประกาศจดไว้
กามาปากกามาจดเลย
ผู้ใดบ่จดใส่กะสิลืม
เออ ถูกต้อง
นะคะ
ลืมลืม
นะคะ
แต่บ้านก็ว่าคักๆแล้วก็ลืมซ่อมใส่ถุงไว้กันนั่นนะว่าจังไงจังไงจูงมือให้เขียนให้พ่อก็แล้วบอก
เอามีมีคนลืมอยู่บ่อัน
ลืมตัว
ค่ะ
เมื่อ
เขียนลงไป
ครับเตรียมฟังด้วยครับท่านผู้ชม
สามตัวเด็ด
เตรียม
หาสุปกามาเตรียมจดไว้ครับเพราะว่าตายุทธเพิ่นจะบอกแล้วครับสามตัวเด็ดๆเลยครับผม แต่ว่าเลขวิ่งนั่นแน่นอนครับตายุทธบอกแล้วคือวิ่งหกหลักสิบมาบนหรือว่าล่างตายุทธ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ
บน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 
โอ้บนครับผม
คุณอ่า
บนล้านเปอร์เซ็นต์
แต่
พ่อ
ล้าน
ว่า
คุณตายุทธจะบอก
เปอร์เซ็นต์
โอ้บนล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
ตัวเลขสามตัวนะคะท่านผู้ชม
เออ
คุณตายุทธจะบอกตัวเลขสามตัวนะคะ แล้วก็คุณพ่อถนอมก็เป็นเลขาของคุณตายุทธอาจารย์ยุทธนะคะท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะคะว่า คุณตายุทธเพิ่นสิให้ตัวใดนะคะแล้วคุณพ่อถนอม
เอาแล้วที่บอกบันนี้
ครับไปฟังจากปากของคุณ
เพิ่นสิ จับ
อ่า
ตาหยุด
คู่
อ่า
เลยครับ
คู่ใดนะคะ
พอเขียนก็เขียนไว้มันสิลืม
ครับ
สามหกเก้า
สามหกเก้า
อ๋อถึงว่าหกหลักสิบครับท่านผู้ชม
สามหกเก้า
สามหกเก้าเนาะ
สามหก
ครับ
สามหกเก้า
เก้า
งวดบวมมามันมาออก
อื
มันมาเข้าลอกตัวเก้าสามหกเก้า
ม โอ้ เขาหลอกตัวเก่า
เอาเลย
สามหกเก้า
สามหกเก้านะครับท่านผู้ชม
เออ
สามตัวเด็ดๆแต่หยุดบอกว่าแน่นอนครับ ผมเลขหกนี่ถ้าวิ่งนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
ล้านล้าน
มาล้านเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
ค่ะ
แต่ว่าจับให้ก็คือสาม
เดี๋ยวคุณให้คุณ
หกเก้า
ครับ คุณตาหยุดให้มาสามหกเก้าต่อไปก็คุณพ่อถนอมเป็นคนวิเคราะห์จับคู่ให้เนาะ
สามหกเก้านะคะ อ่า ท่านเลขาเพิ่นสิมาจังไหนเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามรับ
บ่
เจ้าจังเขียนเพิ่นเว้าให้
ชมนะคะ
ครับผมเดี๋ยวเฮ้าคลิปนี้จะเป็นของคุณตายุทธก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจะเป็นคลิปของคุณตายุทธที่
ค่ะ
ให้มาสามตัวแล้วก็เรียกวิ่ง แต่ว่าคลิปของคุณพ่อถนอมนี่จะเป็นอีกคลิปหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเพิ่นจะจับคู่ให้เนาะเขาก็ต้องไปเบิงไปวิเคราะห์ว่าคุณพ่อถนอมจับคู่แนวใดมักตัวใดอย่างสี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามอีกคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
เอามา
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
อ้างเนี่ย
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ
เปิด เป็นไง
นี่เด้อครับท่านผู้ชมด้วยใจเบิ่งชัดๆเด้อครับท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะมินก็ฝาก
นี่ สามตัวตรงๆของตายุทธครับผม
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง iStar Channel ด้วยนะคะสำหรับตัวเลขที่ลุงยุทธได้บอกไปนะคะท่านผู้ชมก็คือ 369 นะคะ
นี่ครับสามหกเก้าครับผมสามหกเก้า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมก็
ตายุทธบอกว่าให้วิ่งหกมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมเนาะ
คุณตายุทธอาจารย์ยุทธนะคะก็ได้บอกตัวเลขไปแล้วนะคะก็
ครับผมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้เด้อครับท่านผู้ชม
เป็นเลขสามหกเก้านะคะสามหกเก้านี่ซึ่งเป็นตัวเลขของ
พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับพอกันไม่คลิปหน้าครับผม
งวดที่แล้วนะคะ
คลิปของคุณตาถนอมเนาะต่อไปจะเป็นคลิปของคุณตาถนอมเป็นการจับคู่ตัวเด็ดเด็ดๆคู่เด็ดเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้ลงทุนหน่อยจะได้เงินได้หลายเนาะครับผมกะ
งวดก่อน แปดหนึ่งสี่นะคะที่เคยบอกไปแล้วงวดนี้ตายุทธ นี่ก็คือสามหกเก้าตามที่เห็นเลยนะคะ
คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ่อกันไม่คลิปหน้าละครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
ท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับ ท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ
พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้าไปในชีวิต ได้มีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามัให้แอดมินด้วยนะคะ
ไปละคร บ นี่ครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เอ่อคลิปนี้นะคะ